สวัสดีค่ะวันนี้หนูก็จะมารีวิวเกม Noob and Pro ทู ทู นะคะ นี่ค่ะทุกคน Noob and Pro ทู ทู นี่นะ หนูเล่นมาถึง chapter ที่ร่วมใจร่วมมือกันนะคะ นี่
สวัสดี
นี่ก็แอบเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
ผมจะมาถ่ายคลิปเกมยูเอ็นโปสอง ที่ครับผม
ปวดตา
นี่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 กระโดดกระโดด
ดูดิตาบวม ดู
เนี่ยทุกคน
ใช่
นี่
บวมไหม ดูดิบวมข้างนึงใช่ไหม ใช่ไหม บวม อันนี้ไม่บวมแต่ทางเนี้ยบวม
ไป กระโดด นุบ
ต้องล็อก
นี่ คน ผมก็จะมา ทุกคน ระ อัปเกตงั้นแค่นี้แหละวู้ ไปนุบ นี่ทุกคนเดี๋ยวหนู ไปหน้าเมนูให้ทุกคนดูก่อนเนาะว่าหนูเล่นมาถึง chapter ที่เท่าไหร่แล้ว นี่ทุกคนหนูเล่นมาถึง chapter Foreign แล้วนะทุกคน ก็หนูแอบเล่นนะทุกคน แล้วหนูก็ไม่อยากกลับไปเล่นอีกด้วย ทุกคน ไปเลย เราต้องแบบดูโฆษณาที่ อืม คนมันมี ทุกคน งั้นก็นี่แหละไป โอ้ รู้สึกโปมันเท่กว่านะ
มันชอบหมุนนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
อยู่หลายใบ หาการ์ด
อืมเสียเวลาดูโฆษณาไปอยู่นานเลย นะ ทำไมหนูต้องเสียด้วย เนี่ย แม่หนู
チーム戦は割と得意だけど、みんなの命を私に預けるということかしら。
わかりました、先輩。
นี่กายกายตกหลุมให้กายเลยนะ
先輩、私たちのことは気にせず、
ทำไมกายไม่ยอมตกหลุมกาย
全体の指揮に専念してください。
ให้กายไม่ตก
ก็พี่เคยตกหลุมไปแล้วนี่
ของกายมันไม่มีเลยนะ อันที่กายเล่นไปเมื่อกี้กายไม่เคยมีกายไม่มีนะ กายเห็นแล้วว่ามันไม่มี
โอ้ย คิดอะไรไม่ออกซะแล้ว นี่กายนี่นี่นี่เวอร์ชันตกหลุมนะ เดี๋ยวรอแป๊บ รอแป๊บ นี่
หาการ์ด
เฮมน้องมา
ดูน้องมา
อ๋อ ไม่มา แม่ซื้อกระติกน้ำใหม่มาให้กายด้วย
ใช่ ไม่เหรอน้องบัวเป็นได้ไง ฮะ ล้มล้ม ฮะแล้วทำไมเสื้อเปียก ทำไมเสื้อเปียก ทำไมเสื้อเปียก ฮะจี ดูดี มันเปียกไม่แล้วเหมือนไม่ซักแล้ว ไม่แปรงฟัน แล้วก็ ดูสิกางเกงหลุดอยู่แล้ว เอา
พี่แซมกดลบได้ไงอ่ะ
ก็พี่เล่นนานไงกายไม่ได้เล่นไง
น้องล็อกแล้วเหรอ ดูท่าโดนพี่ซันสิ
ดีน้องมา
นี่
ดีน้องมาก่อนนะ ดีน้องมาก่อน
อย่าดึงนะพี่ซันเตะนะอย่าดึงนะ
สิบ สิบ
น้อง น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีน้อง
ดีน้อง
โอ้
ดีดีน้อง
โอ้
น้องไปข้าวก่อนนะ ข้าวก่อน
ซักผ้ามาแล้ว ซักมาแล้ว โอ้ หาอะไรอ่ะ มาพี่ซันมา โอเค ขอบคุณค่ะ อะไรกาย
เวลาหมด
ก็กำหนดเวลาไง
หมายถึงในเกมอ่ะ อ่ะ ดีดีดี
อ่ะ
พี่แพมเอาน้ำผลไม้มาใส่ในนี้
ทำไม ต้องไปล้าง
พี่ว่านี่ค่ะจะได้ทำเป็น
ใช่เอาไปแช่ ใช่ พี่แพมก็เทใส่ไปเลยนะ เดี๋ยวกายก็รอกินแผ่นนี้นะ
พี่แพม
โอเคไหม
ไม่น้องบาดี กายเคยทำแบบแท่งไม้กินแล้วไม่อร่อยเลย
นะ ทำไมอ่ะ
พี่แพมแบบแท่งไม้มันไม่อร่อยกายอยากกินแบบบล็อกอะ
แบบกายพี่แพมไปล้างแล้วก็ใส่แช่เลยนะงั้นน่ะ
มาบาดีสอง
โอเคไหม
น้องบาดีสอง
ก็มีดินสอ
พี่น้องไม่ต้องมา
ออกออกออก ไปซื้อจากไหน
กายพี่เล่นมาถึงเวอร์ชันที่เป็นแฮกเกอร์แล้ว กายพี่เล่นมาถึงเวอร์ชันที่เป็นแฮกเกอร์แล้วเห็นไหม พี่เล่นเป็นแฮกเกอร์ได้แล้ว Yes เหลือ chapter สุดท้ายแล้ว เหลือ chapter สุดท้ายแล้ว ไอ้เหลือ chapter สุดท้าย
ไม่จะได้
ก็อีกนานเลยแหละ ฮัลโหลให้กิน ให้กินด้วยกินด้วย
เดี๋ยวกาย
เดี๋ยวพี่แกะ
แต่พี่ซันต้องเล่นอันนี้นะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
พี่ซันต้องเล่นเกมนั้นก่อน
เดี๋ยวพี่แกะให้
มันแก่แล้ว
เหรอโอ
เห็นไหม้
จริงด้วย
แต่พี่ซันต้องเล่นนี้นะถ้ากินเสร็จต้องเล่นนี้ให้กายนะ
เออ ไอ know โอ้เล่นกันเล่นตอนนี้แหละ เอามา
ให้ถึงบ้านเลยนะ
เอาเอาเอามาให้หน่อยที
เล่น เล่นจนถึงบ้านเลยนะ
เดี๋ยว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 ไปอัปเกรดจีชาน่ะ
เพราะว่าไกล ไกลอยากก็ไกลอยากเล่นนานๆไง กายจะเล่นทุกวันให้ให้พี่ซันเล่นให้ด้วยเพราะเพราะว่ากายเล่นเหนื่อย ได้
อัปเดตได้ตั้งนานแล้ว
เปิดประตูไว้ทำไมสตาร์
กายมีมันอัปเกรดหมดแล้ว
สตาร์เก็บเร็ว
เปลี่ยนหมด อืม อัปเกรดอะไรอ่ะ
อัปเกรดของหมดแล้วไง
ครับ
ก็กายอยากได้ด่านที่มีเยอะๆเหมือนพี่ซันอ่ะ
ด้วย เอาเข้ามา
แม่อยู่กับพี่แพงสนุกมาก
ครับ
กับแม่ก็สนุก
กับแม่ไม่สนุกใช่ไหม
ใช่
เลิกจะได้ไปทำงานแล้ว
ทำไมอ่ะ
เออก็กลายว่าไม่สนุก
สนุก
นี่ ถึงบ้านแล้ว
ไม่ได้
ถึงบ้าน
กินด้วย
ตำรวจมา อืม
แล้วมีด่านไหนปลดล็อกไหม
มีด่านเรือปลดล็อก เขาเล่นอยู่ที่นั่น
กับข้าวของพี่นะ
ทำไมด่าน
กับข้าวหมดยัง
ทำไมด่านเรือเวลามันเหลือแบบนี้อ่ะ
หมูหมูไม่มีเลยห้องน้ำ พี่ เอาลงมาเหมือนไปสั่งก็ได้คนนี้ คือห้องน้ำก็
พี่ซันทำไมด่านเรือเวลามันเหลือแบบนี้อ่ะ ทำไมเวลาด่านเรือมันเหลือเป็นอย่างนี้อ่ะ กายอยาก ก็อยากเล่นด่านนี้ด้วยอ่ะเนี่ยอยากเล่นนี้เนี่ย
ยังไม่ได้ปลดล็อก กายด่านเรือเสร็จแล้วก็เป็นด่านพระเจ้า ด่านพระเจ้ายากกว่าด่านเรืออีก
ก็กายอยากได้ด่านตกหลุมอ่ะ เมื่อไหร่จะถึงอ่ะ มันไม่ถึงสักที
แต่ก็ต้องฟาร์มเงินให้พี่สิ
ไหนยัง
เขาบอกว่าเขาอยู่กับพี่แพมสนุกมากเลยนะ
อยู่กับแม่สนุกมากด้วย
ไม่ต้อง พูดแล้วพูดเลย
ไม่ใช่กาย กายเมื่อกี้กายบอกว่าอยู่กับแม่สนุก
อ้าว เนี่ยนะ
หนุนหนุนหนุน พี่ซันแบบพี่ซันเต็มยัง
ของพี่ผ่านด่านเรือแล้ว ดูเกม Noob and Pro ทู โชของพี่
เวลาหมด ไปไม่ค่อยเร็วอ่ะ ไม่เล่นแล้ว ไปให้พี่แพมเล่นให้แล้ว อยากได้แบบนั้นบ้างอ่ะแต่ไปทางไม่ได้อ่ะ พี่ซันทำได้ไงทำให้กายหน่อยดิแบบพี่ซันอ่ะ
ไกก็พี่เล่นแบบนานมากไงในวันนั้นน่ะ
รุ่นนี้ล่ะ
เมื่อกี้ เดี๋ยว ก็
กินจนหมดเลยนะพี่ซัน พี่
กินหมดแล้วยังไม่เลย
กิน
ปลากินเหรอ
ทุกท่านกิน
เย้เย้เย้กินมาไหม
อืม
ใจเย็นเย็น
ใจเย็นเย็นๆถ้าใจไม่เย็นก็ไปใส่ตู้เย็น
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นถ้ามันไม่เย็นก็ไปใส่ตู้เย็น ใจเย็นๆถ้าใจไม่เย็นก็มันไม่เย็นก็ อยู่นี่
รออะไรเรา รออะไรละ รออะไรละรออะไรละรออะไรละรอรอรอ
อุ้ย
มาก็ว่าไปแล้ว ว่าจะอัปเดตตั้งนาน
อุ้ยพัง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  อืม
อ้าจะได้มีที่กาย นี่นะ
พี่กายทำไม
ใจเย็นเย็นๆถ้ามันไม่เย็นไปใส่ตู้เย็น ใจเย็นเย็นๆใจเย็นเย็นๆถ้ามันไม่เย็นไปใส่ตู้เย็น
นี่แน่นี่แน่
กายมันเป็นหัว
ไม่
เอ้ย
แล้ว ก็ไม่มีใครมาถึงที่ใหม่เลย แล้วก็ไม่มีใครมาถึงที่ไหน แล้ว ก็ไม่มีใครมาถึงที่ใหม่ แล้ว ก็ไม่มีใครมาถึงที่
ไปไหม เฮีย ไป ไปเด้อ